First December <laughs> ก็คือวันที่1ธันวาคมก็เดือนคริสต์มาสเนาะทุกคนก็เลยจัดโต๊ะสักนิดนึงเนาะ เราชอบสีสันของคริสต์มาสนะทุกคนแต่ว่าไม่ได้แบบว่า ไม่ได้แบบว่าชอบทุกอย่างหมายถึงว่าไม่จำเป็นต้องจัดงานเลี้ยงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ใช่อย่างนั้นนะทุกคน เราชอบสีสันของคริสต์มาสคือสีดีสีแดงสีเขียวอะไรก็ว่าไปเนาะแล้วแต่ใครจะจัดนะเนาะส่วนเราก็จะประมาณนี้จะโต๊ะกินข้าวในห้องครัวนะคะ ผ้าม่านเปลี่ยนเป็นสีแดง <laughs> นี่ ทุกคนอยากจะบอกว่า ดาวไฟไม่ติด เปิดไฟแล้วเสียบปลั๊กแล้ว เปิดไฟเสียบปลั๊ก ไม่ติดจ้ะ ก็เลยแบบตอนแรกเอาขึ้นแล้ว จะเอาลงบ่จะซื้อใหม่บ่โอ๊ยไม่ซื้อใหม่เราขี้เกียจ <laughs> คือจัดแล้วอะทุกคนก็เลยแบบว่าไม่เอาละเอาแค่นี้แหละเนาะทุกคนก็จะเห็นเราจัดแบบนี้อยู่เรื่อยๆทุกปีเนาะนี่ ก็ เปลี่ยนใหม่อันนี้ คนมีสองสีนี่เห็นไหม นี่ <laughs> เอ้ย เนี่ยที่ไปร้าน ของชำก็อยากได้มาประดงประดับอย่างนี้แหละเนาะปีหนึ่งก็จะมีครั้งหนึ่งก็จะชอบแบบว่าสีสันของคริสต์มาสนะทุกคน เรื่องของเรื่องนะจ้าของขวัญอะไรเนี่ยไม่จำเป็นเลยนั่นแหละ ก็นะ <laughs> วันที่1ธันวาก็จะประมาณนี้จ้ะ <laughs> ต้นคริสต์มาสอะไรก็ เอาออกมาแล้วอะทุกคนแต่ว่ายังไม่ได้จัดอะเนาะ ในห้องนู่นอะห้องนั่งเล่นนู่นอะ ก็เดี๋ยวรออีกเดี๋ยวดูพรุ่งนี้ถ้าว่าง <laughs> เราจะทำสาคูข้าวโพดให้อเล็กเหมือนเดิมจ้ะไปซื้อสาคูมาแล้วอเล็กเขาชอบกินจ้ะไม่ต้องใส่น้ำตาลไม่ต้องใส่กะทิใส่ข้าวโพดต้มอย่างนี้แล้วก็ใส่ข้าวโพดไปเลยจ้ะ สไตล์ของเขา เลยทำให้เขาจ้ะ ต้มไปเรื่อยๆจ้ะ
มันไปไม่ได้หรอก
มันไฟมันเลย ไฟมันขาดเลย ไอ้ข้าวโพดกระป๋องนี่แหละจ้ะ
ฮะ
ไม่ yes not good ไม่ใช่
อ่า
ใส่ข้าวโพดกระป๋องเลย อะไรเขาก็จะกินแบบนี้จะง่ายๆไม่ต้องอะไรกับเขาเยอะแยะ กระทงกะทิอะไรเขาก็ไม่ชอบ นมอะไรเขาก็ไม่ชอบอะจ้ะ ได้แล้วจ้ะ
Jag ska hämta ett paket.
Vad sa du?
Jag måste gå och hämta ett paket.
Paket?
Ja.
Var?
Här.
Här. อันนี้หนึ่งมื้อจ้ะเดี๋ยวใส่ถุงต่อเนาะ จริงๆมีกล่องแต่ว่าเอาห่อข้าวแต่ก็อันนี้ก็ใส่ได้หนึ่งกล่องนะทุกคน
Ja, de var faktiskt jättesköna. จะเริ่มใช้
Ingen Boksa. Mm.
Tusen tack.
โอ้ยทำสเต็กให้ลูกจ้ะ จานนี้ของแมทธิวจ้ะ dressing สเต็กมันบดแล้วก็ผักจ้ะแมทธิวมา din mat är klar จ้ะ จ้าทุกคนมื้อค่ำวันนี้อาจจะเร่งด่วนนิดนึงนะจ๊ะทุกคนเลยไม่ได้ถ่ายให้ครบทุกอย่างให้ได้รับชมเนาะก็เป็นสเต็กหมูจ้ะวันนี้อันนี้เป็นจานของ แมทธิวส่วนอันนี้เป็นของพ่อเนาะเดี๋ยวให้พ่อมาจัดการตัวเองจ้ะเพราะว่า ก็เก็บไว้ดูหมู3ชิ้นจ้ะของพ่อเนาะนั่นแหละของแมทธิว ของอเล็กห่อข้าวจ้ะ นี่มีขนมมีผักสด ส่วนของพี่พ่อนี่เหลือมันบดอย่างหลายเพิ่นมักจังสี่จ้ะเพิ่นกินกับมันบดแล้วก็เพิ่นก็กินกับเนื้อแค่นั้นแหละอีพ่อง่ายๆของเพิ่นจ้ะเอาไว้นี่จ้ะของอีพ่อเนาะทุกคน วันนี้แมทธิวไม่ได้ไปฟุตบอลนะจ๊ะ
ก่อนอาหารมื้อนี้
อาหารมื้อนี้ง่ายๆเลยกินไป
มันบด หมูสเต็ก สเต็กหมู ผักกับซอส ชิมหมูก่อน
กินไป
อืม อืม
แซ่บอยู่ป่ะ
อืม อืม
กินไปเป็นตาแซ่บอยู่เพิ่นอันนี้ของเพิ่น ไปกินไป ฝากคลิปไว้สั้นๆไว้ซ้ำนี้จ้ามื้อนี้